สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิตใน EP ที่ 204 กันค่ะ วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้รับชมกันทั้งหมด 24 รายการ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นวันนี้พี่ๆท่านใดสนใจหมายเลข 4 แจ้งปิดเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่ 2 นะคะ เนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงมาพร้อมเลี่ยมค่ะ หรือท่านใดจะสนใจหมายเลข 7 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะพี่เลี่ยมกรอบทองให้เลยนะคะ งดงามมากๆค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ได้รับองค์หล่อไม่พอนะคะ องค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้พี่ๆได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่ 14 ค่ะ รายการนี้นะคะก็เป็นชินราชอินโดจีนนะคะ ใต้ฐานมีตอกโค้ดด้วยนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยม เป็นเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะพี่ๆเงินผสมนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ น้องเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจน แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลย ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1ค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่ 1 ขอเปิดด้วยเลยนะคะท่าน เป็นพระปิดตานะคะ ตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พระสังวรพิมลนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อผงใบลานค่ะ นี่ค่ะใต้ฐานนะคะอักขระไว้ว่าวัดประดู่ฉิมพีเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะคะ ท่านใดสนใจหมายเลข 1วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ท่านใดสายหลวงปู่โตต้องไม่พลาดค่ะพี่ๆดูเนื้อองค์พระนะคะเนี่ยค่ะเป็นคราบไขขึ้นตามซอกองค์พระใต้ฐานก็จะฝังตะกรุดเต็มนะคะ1ดอกค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 2 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเช่นกัน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะปล่อยให้เลย 400 บาท 400 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆไม่รอช้านะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะพี่หากสนใจนะคะหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดให้แน่นอนค่ะพี่ๆจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่ๆมากันต่อที่หมายเลข3นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญร5ยอดนิยมนะคะ เหรียญร5นะคะและเหรียญช้าง3เสียนนะคะพี่ๆท่านใดเก็บสะสมเหรียญกระสาบไม่ควรพลาดนะคะเป็นเหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะและเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินทร์นะคะพี่ๆนี่ค่ะอยู่ในชุดเลี่ยมนะคะเป็นกรอบเลี่ยมไม้เก่าเดิมเลยนะคะพี่ด้านหลังนะคะ เป็นกรอบไม้นะคะท่านใดรับรายการนี้นะคะได้รับไปถึง2เหรียญค่ะเหรียญร5ยอดนิยมปล่อยเลยนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธานะคะเก็บได้เก็บนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข4ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่ขออภัยด้วยนะคะเป็นจัมโบ้นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ค่ะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกนะคะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์นี้แบ่งปันนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข5ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตเช่นกันนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ตุ๊กตา เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นแรกนะคะจัมโบ้รุ่นแรกนะคะนี่ค่ะใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกนะคะ องค์นี้เป็นจัมโบ้รุ่นแรกเป็นเนื้อผงใบลานนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข6ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะ เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นแรกนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบเลยนะคะได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะได้ไปใช้งานได้สวยๆเลยนะคะพี่ใต้ฐานฝังตะกรุดเต็ม1ดอกค่ะแบ่งปันนะคะ400 บาทค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะวันนี้ไม่รอช้านะคะเก็บกันให้ทันนะคะ มากันต่อนะคะที่หมายเลข7ค่ะองค์นี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่ค่ะองค์หล่อทองเหลืองงดงามมากๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆพร้อมหมูห่วงเลยนะคะแบ่งปันวันนี้ค่ะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นแบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะวันนี้ค่ะพิเศษมากๆเลยนะคะ มากันต่อที่หมายเลข8ค่ะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นเหรียญนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะคะท่านใดพอรู้จักหรือศรัทธานะคะอยากเก็บไว้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรหรือเปล่านะคะแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข9ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นสุขใจค่ะพี่เนื้อทองแดงนะคะ วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ หลวงพ่อหลิวนะคะเหรียญท่านชัดมากๆเลยนะคะตอกโค้ดรุ่นสุขใจชื่อรุ่นดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบทองพร้อมห่วงเลยนะคะแบ่งปันให้ค่ะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นด้านหลังเหรียญนะคะยันอักขระท่านเต็มมากเลยมากเลยนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลข10ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆวัดหน้าต่างนอกนะคะเนื้อทองแดงรมดำค่ะเหรียญนะคะมาพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้กับพี่นานาเลยนะคะนี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกค่ะเหรียญนี้ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระท่ากระดานนะคะพี่ๆเนื้อสำริดเงินเก่านะคะ พระท่ากระดานค่ะ นะคะเซียนแหลมๆงดงามมากๆเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ เป็นเลี่ยมเงินเก่านะคะพี่ๆด้านหลังเลี่ยมให้เต็มนะคะวันนี้ปล่อยให้เลย350 บาทค่ะ350 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข12ค่ะองค์นี้นะคะเป็นพระมเหสวนนะคะพี่ๆพิมพ์2หน้าหัวกลับเนื้อสำริดเงินกุเก่าเดิมนะคะ เปิดโชว์องค์เนื้อพระด้านข้างเป็นเลี่ยมจับขอบเงินเต็มนะคะ350 บาทค่ะ350 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข13ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะพี่ๆเขี้ยวตัวยาวเลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกระเช้าเงินเก่านะคะ นี่ค่ะเลี่ยมกระเช้านะคะพี่ๆ พร้อมหูห่วงเลยนะคะหลวงพ่อปานวัดคลองด่านเขี้ยวตัวนี้แบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะคะใต้ฐานพี่ๆดูนะคะต่อโค้ดนะคะวันนี้ไม่รอช้าพี่ๆตามเก็บกันให้ทันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะพี่มาพร้อมเลี่ยมกระเช้าเงินเช่นกันนะคะ เป็นอินโดจีนนะคะรายการนี้ค่ะท่านใดรับนะคะแบ่งปันให้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดนะคะวัดช้างให้ค่ะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะเนื้อเปียกทองนะคะพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ๆดูนะคะ หน้าเหรียญท่านคมมากๆเลยนะคะลายเส้นตรงหน้าผากดวงตาจมูกนะคะเหรียญคมสวยๆค่ะพี่ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญสวยมากๆเลยนะคะท่านได้รับเหรียญนี้ปล่อยให้เลย400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆหมายเลข15นะคะ เดี๋ยวให้ดูชมด้านหลังกันนะคะ พระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี 08 นะคะพี่ๆดูนะคะ ดวงตราท่านนะคะ นี่ค่ะจมูกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆดูขอบตัดนะคะนี่ค่ะ เห็นลายเส้นขอบตัดท่านชัดนะคะ ท่านใดรับเหรียญนี้นำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ ไม่ว่าจะดูมุมไหนเหรียญโคมเหรียญสวยค่ะพี่ๆท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 16 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้ค่ะมาพร้อมกล่องเลยนะคะพี่นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นแปะทองเดิมนะคะ แล้วก็มีตอกโค้ดของหลวงปู่ทิมด้วยนะคะพี่ๆแบ่งปันให้นะคะ400 บาทค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะนี่ค่ะเป็นขาโต๊ะนะคะพี่ๆเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆหลวงปู่ทิมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ ตรงนี้เป็นแผ่นทองแปะทองนะคะพี่ๆโค้ดหลวงปู่ทิมนะคะ ท่านใดศรัทธาหลวงปู่ทิมรายการนี้แบ่งปันให้เลยที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 17 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเช่นกันนะคะพี่ๆเปิดให้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทนะคะ ก้นนะคะพี่เป็นก้นทองนะคะนี่ค่ะ เป็นก้นทองนะคะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ก้นเป็นก้นทอง400 บาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ ต่อมานะคะมาที่รายการที่ 18 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามนะคะ พี่เนื้อลงยานะคะ ทันใดสายหลวงพ่อกันนะคะ เนื้อลงยางามๆค่ะ พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะ แบ่งปันให้ที่350 บาทค่ะ350 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้ค่ะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ วันนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลข 19 ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมนะคะ เหรียญพ่อไข่นะคะ วัดบพิตรพิมุกนะคะพี่ๆแบ่งปันให้เลยนะคะ เหรียญนี้ที่350 บาทค่ะ350 บาทนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 20 ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆเนื้อผงขาวนะคะ ใต้ฐานนะคะนี่ค่ะเป็นฐานดอกบัว2ชั้นนะคะ องค์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นวัดพระโคหรือเปล่านะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นวัดพระโคนะคะ แบ่งปันให้ที่350 บาทค่ะ350 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข21ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะอายุท่านนะคะ82 ปีค่ะเป็นเหรียญปี2503นะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะพี่ๆปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรายการนี้นะคะ ท่านใดรับนะคะแบ่งปันให้เลยนะคะองค์นี้ที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข22ค่ะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆเหรียญพ่อปานนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเสือนะคะพี่ๆหลวงพ่อปานนะคะวันนี้แบ่งปันให้เลยที่350 บาทค่ะ350 บาทนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข23ค่ะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ระลึกคณะสองนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ นี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะพี่ดูนะคะฐานท่านเต็มนะคะนี่ค่ะเศียรแหลมทะลุซุ้มนะคะ งดงามมากๆค่ะไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆมาพร้อมกล่องเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้กับพี่ๆได้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆท่านใดไวนะคะได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพี่ๆดูนะคะ เป็นหนาๆเลยนะคะด้านข้างค่ะ องค์นี้นะคะไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเปล่านะคะพี่แต่เนื้อสวยเนื้อฉ่ำแบบนี้เลยนะคะพระสมเด็จค่ะท่านใดรับรายการนี้หมายเลข23ขอแบ่งปันนะคะองค์นี้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข24ค่ะองค์นี้นะคะเป็นวัดมังกรเยาวราชนะคะน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะพี่ น้ำเต้าเรียกทรัพย์ท่านใดสนใจวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะพี่เวลาเขย่านะคะ นี่ค่ะเวลาเขย่ามีเสียงด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่เปิดได้เลยนะคะ เอาไว้เก็บนะคะพี่ๆตรงนี้เปิดได้เลยนะคะเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะคะวัดมังกรค่ะเยาวราชนะคะ นี้แบ่งปันให้เลยนะคะ400 บาทค่ะท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะพี่ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะหากดูแล้วชอบดูแล้วศรัทธา องค์ไหนนะคะแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้าน ท่านใดปิดทานจองทานได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีกับพี่ล่วงหน้าเลยนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ